ก็สวัสดีทุกคนนะ แล้วอยู่ช่อง เกียร์ชิป Channel เอ็ดเบิร์นเกมบ้ามาก โอเค พรุ่งนี้นะ มี เขาจะ แจกโปเกมอนตัวใหม่ครับอามาโจนะครับ ทุกคนก็ <laughs> อย่าลืมไปรับกันด้วย <laughs> เชื่อ มันโหดมากเลยนะเท่าที่เห็นมา คืออัมเตียมีตายแน่นอน เออ ตอนนั้นอามาโจมันเข้ามายังวะ มันเข้ามาหรือยัง ยังก็ โอเคยังไม่เข้ามานะทุกคน อามาโจยังไม่เข้ามา ไอ อามาโจ งั้นก็ วันนี้ มาทำอะไรดี <laughs> วันนี้มาทำอะไรดี อ่ะก็ ลงแรงดิ เออ ลงแรงดิ ทุกคนนะ จริงๆแล้วทุกคนเห็นเขาเป็นเอ็กซ์เพรสใช่ไหมแต่ หมายถึงตอนนั้นนะหมายถึงตอนนั้น กว่าจะมาขึ้นเวทีแล้วก็ยากนะทุกคน ขึ้นยาก เห็นอย่างนี้มาบ่อยละ โอ้ยเด็กเกียนมันออกไปเดี๋ยวนี้ได้ไหม What? Jump scare เอ้ยมายังวะโอ้ยเด็กกินนี่โอ้โห เลือกกันแล้วเหรอเอาเลือกกันแล้วเหรอ เอาเลือกกันแล้วเหรอ ไอเทมมันบั๊กหรือเปล่า มันไม่มีฮะ น่าจะบั๊กอ่ะ โอเค อุปกรณ์ครบนะคะทุกคน เมื่อกี้มัน jump scare ระเบิดแน่เลย อ๋อ เป็นไงบ้านไหนใช้ potion อีกแล้วเหรอ เป็นร้าน potion อีกแล้วเหรอ ทุกคนเจออย่างนี้กันไหมเป็นร้าน potion ใครมันทำ ใครมันคิดไม่ใช่ร้าน potion วะ อยากรู้อ่ะ แค่เจอแก๊งยิวนะ ก็ เดี๋ยวทำตามในตอนหลังเลยนะ ถ้าเจอแก๊งยิวพวกนี้คนไหนที่ไม่เล่นโคตรกากจริงๆอ่ะ มีแผนนะแล้วก็ได้มีคนกดไลค์ให้ ใครอยู่แรงเวทนาบ้างคอมเมนต์มาด้วย <laughs> โอเคเริ่มเกมแล้วทุกคน โอเคไม่โยนเกมใช่ไหม โอเคมาละมาละ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นกำปะ กำปะใจเย็น มันได้เท่าไหร่วะ เอ้ยโดนไปแล้ว เอา เคโรโยนเกมป่ะ ถ้าโยนเกมก็สวย เฮ้ยแย่งฟาร์มดีไก่ มันดังว่ะ เอาเคโรโยนเกมเอ้ยไก่นี่มัน ไม่คุมเลนกันเลย โอ้ตอนนี้ดูเหมือนจะเสียเปรียบ เคโรมันเล่นเป็นเปล่าวะ เฮ้ยมันแรงอะไรอ่ะมันแรงอะไร โห ช่วยฮิตโตครั้งนี้ดิไอ้ไก่เอ้ยป้อมแตกแล้ว ไอ้ป้อมใกล้แตก โอ้ยยา เคโรเล่นไม่เป็นนะพูดจริงๆนะ ตอนสุดท้ายทำตามอย่างนี้นะ ยัง รู้ผลแน่นอนว่าเป็นยังไง แพ้หรือชนะชนะหรือไม่ก็ <laughs> โอ้โหมาสักทีไก่เอ้ย ต้องให้นี่บะแย่งฟาร์มโอ้โห
ดูจากตารางเรียนก่อน
แป๊บนึงแม่ก็ถ่ายคลิปอยู่แม่
ไปเล่น
อ่าฮะ เคโลมันไก่มากเลยมันแย่งฟาร์มมันคนไม่ดีอ่ะโคตรกากเลย อ่ะ ไอ้ไก่เอ้ย
จะเล่นหรือเปล่าไม่รู้
แป๊บนึง
อาจจะไม่เล่นก็ได้นะวันเนี้ย
รอ แป๊บนึงดู
เออ
ไม่ใช่รู้มีงานรู้
อ๋อไม่ไปใช่ไหม
ไม่รู้แม่ ก็รอดูก่อนแม่ก็ไม่รอเนาะ
อืม ไม่รู้จักตารางเรียน
แป๊บนึงก็เดี๋ยวค่อยก็
ไม่ได้คุยกับพี่ยังอ่ะ
ยังเลย กบเกียนทำให้ทีมเรานั้น พัฒนาช้าเกินไปเนาะไอ้ไก่ บ้าอีกไก่เอ้ย ไอ้นี่ก็แย่งความเก่งจังน้อยไก่เอ้ยอย่านะ เลนบนดังกันบ้างยัง โอ้โห เล่นไม่เป็นน่ะกากจริง ขอยกให้กากโนหนึ่งเลยละกัน อ้าวโหมันได้ไปแล้ว คือลิสโรเล่นเป็นอยู่แต่ เล่นบนกันได้ดีนะโดยเฉพาะเอ็ดเบิร์นกับชิลองเนี่ย แต่ไอ้กบเกียนมัน เรียกไงดีอ่ะมันแย่ง ตอนนี้เราน่าจะแพ้นะ กบเกียนทำให้ทีมเรากากลง มันเป็นเรื่องจริง เวทีนั้นไม่เคยเห็นเวทีนั้นตัวไหนกากขนาดนี้มาก่อนนะ ไอ้เบิร์นที่เป็นเอ็กซ์เป็นยังโหดกว่านี้อีก โอเค โอ้ป้อมกว่าจะแตกเลยบนก็แตกไปแล้วมั้ง โหมันแย่งเก่งเนาะ แกมาได้เอ็นตีแล้วไอ้ไก่เหลือ9คนเดียวเนี่ย อย่ามาแย่งได้ไหมไอ้ไก่เอ้ยขอหน่อย โอเค เมื่อกี้กดไม่โดนเอ้าเฮ้ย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 สับปะกันอาจจะ โอ้ my god ชีลองทิ้งตัววัว What?
Don't give up!
อ้าวลบอันติได้ว่ะ เออหัวร้อนอันติเลยเหรอ รู้สึกว่า ดูเลย ทีมเราไม่พัฒนาเพราะเองงานนี่แหละ ไองานมันแย่งไปหมดอะก้าเวลน้อย มาก เราเวลน้อยอะเราต้องไปตีทันเดอร์ทำไม
The final stretch! You're in trouble!
เฮ้ยเฮ้ยสับเชีย เฮลมีโอ้โห หมาทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ กาก กากมาก อย่าเพิ่งถอนใจนะทุกคนอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม
Let's go! You can do it!
เออเอ็ดเวิร์นสวย จะตายก็
Five, four, three, two,
โอ้ยอัพตีผิดที่ไกลๆ อืม อือหือ คะแนนห่างกันดีจริงๆดีตรงไหนวะ โอ้โห เออเอามาโจมาแก้ทางกับเกียร์ก็ดีนะ โคตรกากเลยเอ็ดเบิร์นอะโหดที่สุดอ่ะ ทุกคนดูวิธีนะเห็นกากบาทตรงนี้ไหม แล้วก็หลบเพื่อนที่เราไม่อยากจะเจอกันไอ้นี่แหละ นี่มันไม่อยากเจอไม่ดังไม่อะไรเลย เข้ากูได้แค่สาม แต่มันแย่งคิวมัน แย่งฟาร์ม คุณถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะด้วยนะครับ แรงตกอีกแล้ว เดี๋ยว part หน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นเอามาโจให้ดูนะ bye bye เจอกันใหม่ที่หน้าลาก่อน แรง มา